ค่ะเพื่อนๆทุกคนมื้อนี้มากินมะม่วงกัน มะม่วงเอ่อ โชคอนันต์ ค่ะมากินมะม่วงโชคอนันต์กันพี่น้อง ค่ะไม่ เพื่อนๆทุกคนนะคะย้ายมาอยู่ร้านใหม่แล้วก็บ่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ ประมาณเดือนกว่าแล้วบ่ได้ลงค่ะ ค่ะมื้อนี้อั่นร้านก็เฮ็ดแล้วแหน่แล้วล่ะค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีแต่ว่าของก็เปิดขายแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มากินมะม่วงกัน กินมะม่วงกันเนาะค่ะ ว่าสิกินดิบแล้วพี่น้องมันสุกแล้ว โชคอนันต์ ว่าสิกินสุกว่าสิกินดิบ ว่าสิกินส้มมันบัดสุกแล้ว อืม เนาะ มันสุกแล้วค่ะ มันก็สุกแล้ว
ผมไปผมมาบ่
สุกแล้วค่ะ
ว่าเอาไปซื้อเดี๋ยวผมจะไปซื้ออยู่ แล้วจะสูง
กินกับพริกเกลือพี่น้อง
อ่า ผมไม่ใช่
ไม่ยัง
ผมขอถามครับ
ฮะ
ลาบกับควาย
ลาบกับก้อยถุงละเจ็ดสิบถุงละเจ็ดสิบบาท
ครับ เอาไปเลยครับ
เอาก้อยอย่างเดียวบ่
ลาบกับก้อยนี่ว่าเนาะ
ไว้ลาบกับก้อยกับสองถุงกับร้อยสี่สิบบาท เอาก้อยอย่างเดียวตัว
ต้มไม่ได้เอาแบ่งคนละครึ่ง
ไว้มันไม่ได้หรอกค่ะมันก็ได้อย่างเดียวเท่านั้นเนี่ยเจ็ดสิบบาท
เอาไปเลยสั่งโอ้
ไปเถอะ
จัดให้ครับ จัดให้
เดี๋ยวจะย่างสองย่างมันเป็นไปได้บุเขาขายย่างละเจ็ดสิบบาท
ร้อยสี่สิบมันแม่นจี
ไหนร้อยสี่สิบเงินร้อยสี่สิบเลย
ซื้ออย่างนี้ดีนะ
อันนี้มันแบ่งห้าสิบได้เนี่ย ว่ามันแบ่งร้อยได้เนี่ย
เอ๊ะ เอาซื้อย่างเดียว
อย่างเดียวสิเอาลาบหรือเอาก้อยเอาก้อยขมๆก่อน
เฮ้ยถูกต้อง
เจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบาทอย่างเดียวเจ็ดสิบ
ใช้เรียนหลายๆ
ค่ะเอาแบบซอยหรือแบบสับ
เอาว่าก้อยก้อยน้องก้อยแบบไหนนี่สัน
เอามันก็มีซอยมีสับมักแบบใดสั่งได้
โอ้
มักแบบใดเนาะบัดนี้เนาะ
แล้วแต่แม่ค้าจัดให้
แม่ไข่จัดให้แม่ไข่ก็เอาสับนี่แหละใส่ขม
มาเอาเลยครับเอาเลย
ๆสิมักซอยก็ได้แม่ไข่เฮ็ดให้ได้เบิด
ครับจัดให้อยู่น้ำแม่ค้าเฮ็ด
ค่ะ
ครับเข้าใจ
ค่ะ
เดี๋ยวผมมาเอาผมจะบ้านเจ๊ไผ่ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เอาซ้อนนี่ดอก
เปิดร้านนี่ยังคอยบ่
อ่ะก็ร้านลาบนี่ล่ะ
เจ้าซี่กับบ่มีน้ำ
ก็พี่เดน้ำอึดอยากดิ
ว่า
<laughs> โอ้ย
ลาบก้อย ก๋วยเตี๋ยวหมู
อืม
ก๋วยเตี๋ยวไก่ เอาทำน้ำนะ
อ่ะพี่น้อง มาเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยกัน
คนละอย่าง
โอ้ยเพิ่น เอากระบอกไอ้ตัวกับก้อยก็ดีขึ้นแหละ พี่น้องเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยกันเนาะค่ะเนาะ
คนเอาเหล้าเอาก้อย คนละอย่าง
เขาก็ฮู้แล้วว่าก้อยดิบ โอ้ยไปกันไปกินนี่อันร้านเขามาจากเมืองนอกนี่ กินเงินไปแดงหรือเขามาจากต่างประเทศ เขามาจาก เขามายามแม่เขาอยู่ต่างประเทศ อืม ละก้อยซอยเซ พี่น้อง สั่งเบิ่งครับ หนึ่งขีด เฮ็ดมันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็พวงดีใส่พี่น้องเอา มีพวงดีมีอันใส่อ่อน พวงดีแล้วก็ใส่อ่อนเนาะค่ะเนาะ อืม ดีใส่อ่อน อืม อันนี้ก็สิเอา ขอบกระด้ง ขอบกระด้ง ขอบกระด้งขอบกระจ้อ นี่ขอบกระด้งขอบกระจ้อใส่เลือดหลายๆว่าซั่นแล้วว่า โอ้ยแมงวัน แมลงวัน โอ้ย แมงวัน ได้ดีของผมเนาะ แซ่บแซ่บ โอ้ยกล่องนี่มันตั้ง โอ้ย เว้ย เลือดน้อย เลือดน้อย ขอเขาขวดเมื่อเมื่อวาน โอ้ย โอ้ย ครับพี่น้องเสีย ผัก เดี๋ยวนะ เอาเพิ่นมาติดตั้งอันนี้ให้ไปมองเบิ่งเขาน่ะ เขามาติดตั้ง ค่ะ
ผมว่าใหญ่เนี่ยนะคุณธัญมนนะครับ
ค่ะ
ว่าจะใหญ่เอาไว้ตรงไหนครับ
ฮะ ฮะ
เอากล่องจะไว้ตรงไหน
ก็สิบ่ไว้ข้างบนพู้นบ่ค่ะ
ที่เก่าตรงนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
เข้าไปได้ไหมครับ